ศูนย์กลางงานวิจัยและแหล่งเรียนรู้งานด้านการพัฒนาที่ดินเข้าถึงประชาชน ศูนย์วิจัยและถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดิน สังกัดสำนักวิจัยและพัฒนาการจัดการที่ดินกรมพัฒนาที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีเนื้อที่ หกร้อยยี่สิบห้า ไร่ ตั้งอยู่ที่ตำบลปากช่อง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เนื้อที่ดังกล่าวถูกจัดสรรอย่างเป็นระบบเพื่อให้เป็นศูนย์กลางงานวิจัย แหล่งเรียนรู้ในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดิน การทำเกษตรอินทรีย์ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง และพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ศูนย์วิจัยและถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดินอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา มีการดำเนินงานดังนี้ งานวิจัยเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดินได้แก่ การอนุรักษ์ดินและน้ำเพื่อรักษาทรัพยากรดินและน้ำอย่างยั่งยืน การปรับปรุงบำรุงดินและฟื้นฟูดินที่มีปัญหาเพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร การใช้เทคโนโลยีชีวภาพจากผลิตภัณฑ์พอดอในระบบการผลิตเกษตรอินทรีย์ การวางแผนการใช้ที่ดิน วิจัยด้านบรรเทาภาวะโลกร้อน หญ้าแฝกเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำ การผลิตเม็ดพันธุ์พืชหลัก พืชปุ๋ยสดที่มีคุณภาพดี งานสาธิตและทดสอบได้แก่ แปลงอนุรักษ์พันธุกรรมพืชตามโครงการพระราชดำริในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา แปลงรวบรวมพันธุ์พืชอนุรักษ์ดินและน้ำ แปลงรวบรวมพันธุ์หญ้าแฝกและปลูกเพื่อแจกจ่าย จุดเรียนรู้ขั้นบันไดดิน การปลูกพืชตามแนวระดับ แปลงสาธิตการผลิตเม็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสดเพื่อใช้เป็นเมล็ดพันธุ์พืชหลักที่มีคุณภาพ และเมล็ดพันธุ์ขยายเพื่อการแจกจ่าย สาธิตการผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง สูตรกรมพัฒนาที่ดิน แปลงสาธิตการปลูกป่าสามอย่าง ประโยชน์สี่อย่าง งานถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดินได้แก่ ค่ายยุวหมอดินประกอบด้วย ฐานเรียนรู้การพัฒนาที่ดินสู่เกษตรอินทรีย์ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงแปดฐานเรียนรู้ได้แก่ ฐานที่หนึ่ง ค่ายความลับของดินเพื่อการเรียนรู้ในเรื่องลักษณะและประเภทของดินคือ ดินตื้น ดินเปรี้ยวจัด ดินเค็ม ดินอินทรีย์ ดินทรายร่วน ดินในพื้นที่ลาดชัน ชั้นดิน โดยศึกษาเรียนรู้จากชั้นหน้าตัดดินภายในหลุมดิน ฐานที่สอง การทำปุ๋ยหมัก โดยใช้สารเร่งซุปเปอร์พอดอหนึ่ง และการผลิตเชื้อจุลินทรีย์ ควบคุมเชื้อสาเหตุโรคพืช โดยใช้สารเร่งซุปเปอร์พอดอสาม ฐานที่สาม คนเอาถ่าน ได้น้ำส้ม ควันไม้ สำหรับไล่แมลง ได้ถ่านมาใช้ประโยชน์ และควันไล่ยุง ฐานที่สี่ การทำน้ำหมักชีวภาพ โดยใช้สารเร่งซุปเปอร์พอดอสอง และการผลิตสารบำบัดน้ำเสีย และขจัดกลิ่นเหม็นสารเร่งพอดอหก ฐานที่ห้า สมุนไพรใกล้ตัว เน้นเรียนรู้เรื่องแมลง พืชสมุนไพร และการผลิตสารป้องกันเมล็ดศัตรูพืช จากสารเร่งซุปเปอร์พอดอเจ็ด ฐานที่หก ห้องปฏิบัติการจุลินทรีย์เคลื่อนที่ เพื่อเรียนรู้ชนิดของจุลินทรีย์ และการนำจุลินทรีย์ไปใช้ประโยชน์ทางการเกษตร ฐานที่ เจ็ด พืชปุ๋ยสด เรียนรู้ชนิดวิธีการปลูกและการใช้ประโยชน์ในพื้นที่เกษตรสำหรับปรับปรุงบำรุงดิน ฐานที่ แปด มหัศจรรย์หญ้าแฝก พืชสำหรับการอนุรักษ์ดินและน้ำ และจักรยานน้ำเพื่อการเกษตร เป็นการสูบน้ำโดยอาศัยแรงคนในการปั่นจักรยาน สำหรับรดน้ำต้นไม้พร้อมออกกำลังกาย และณศูนย์แห่งนี้ยังมีส่วนที่น่าสนใจคือ แหล่งเรียนรู้ตามรอยเบื้องพระยุคลบาท เพื่อสืบสานแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่เรียกว่า ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาที่ดินตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง บนเนื้อที่ สิบสาม ไร่ แบ่งพื้นที่ออกเป็น สี่ ส่วนคือ ส่วนที่ หนึ่ง น้ำสร้างชีวิต พื้นที่ขุดสระเก็บน้ำ สาม ไร่ คิดเป็นร้อยละยี่สิบสี่ของพื้นที่ทั้งหมด มีการเลี้ยงปลานิล ปลาตะเพียน สาธิตการปลูกหญ้าแฝกรอบบ่อ เพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของดินริมตลิ่ง ปลูกพืชผสมผสานเช่น มะละกอ กล้วย ไผ่ การเพาะเลี้ยงเห็ด การสร้างโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ชนิดต่างๆ เช่น วัว แพะ ไก่ หมูป่า หมูหลุม ส่วนที่สอง ข้าวสร้างขวัญ พื้นที่ปลูกข้าวสองไร่ คิดเป็นร้อยละสิบห้าของพื้นที่ทั้งหมด ปลูกข้าวนาปีด้วยการทำนาโยน ปลูกข้าวนาปรังและพืชตระกูลถั่วหลังเก็บเกี่ยว ส่วนที่สาม พืชพันธุ์สร้างรายได้ พื้นที่ผลิตอาหาร หก ไร่ คิดเป็นร้อยละสี่สิบหกของพื้นที่ทั้งหมด พืชที่ปลูกได้แก่ ไม้ผลเช่น มะม่วง ชมพู่ กล้วย พืชไร่เช่น มันสำปะหลัง ข้าวโพดหวาน พืชผักได้แก่ ผักคะน้า พริก มะเขือ ถั่วฝักยาว เผือก และพืชตระกูลถั่ว นอกจากนี้ยังปลูกสวนป่า ควบคู่สวนสมุนไพรแบบครบวงจร ส่วนที่สี่ บ้านพักพอกิน บ้านดินพอเพียง เป็นส่วนบ้านพักอาศัยบนเนื้อที่สองไร่ คิดเป็นร้อยละสิบห้าของพื้นที่ทั้งหมด ปลูกไม้ดอกไม้ประดับ พืชสวนครัว ผักพื้นบ้าน และบ้านดิน เป็นแหล่งเรียนรู้วิถีชีวิตแบบใกล้ชิดธรรมชาติ ศูนย์วิจัยและถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดิน อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา สำนักวิจัยและพัฒนาการจัดการที่ดิน มีแบบแม่บทที่ใช้เป็นแนวทางการดำเนินงานประกอบด้วย สาม แผนงานดังนี้ หนึ่ง แผนงานวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดิน เป็นแหล่งศึกษาวิจัยด้านการอนุรักษ์ดินและน้ำ การฟื้นฟู ปรับปรุงบำรุงดิน ระบบการผลิตเกษตรอินทรีย์ รวมทั้งแหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์หลัก และเมล็ดพันธุ์ขยายพืชปุ๋ยสด แหล่งรวบรวมและขยายพันธุ์หญ้าแฝก พืชปรับปรุงบำรุงดิน พืชสมุนไพร สอง แผนงานถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดิน เป็นแหล่งเรียนรู้และสถานที่ฝึกอบรมงานด้านการพัฒนาที่ดินตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ค่ายยุวชนหมอดิน และเกษตรอินทรีย์ รวมทั้งเป็นจุดบริการผลิตภัณฑ์ต่างๆของกรมพัฒนาที่ดินได้แก่ สารเร่งพอดอ หญ้าแฝก เมล็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสด พืชอนุรักษ์ดินและน้ำเป็นต้น สาม แผนงานท่องเที่ยวเชิงเกษตร มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ภูมิทัศน์ แหล่งเรียนรู้ เส้นทางท่องเที่ยวเชิงเกษตร สิ่งอำนวยความสะดวก เพื่อให้ผู้เข้าเยี่ยมชมและผู้เข้าอบรม ได้เรียนรู้งานด้านเกษตรอย่างครบวงจร ทั้งด้านวิชาการพัฒนาที่ดิน เกษตรอินทรีย์ ทัศนียภาพที่สวยงาม และความประทับใจในสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรแห่งนี้ ศูนย์วิจัยและถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดิน อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา สำนักวิจัยและพัฒนาการจัดการที่ดิน กรมพัฒนาที่ดิน มุ่งมั่นตั้งใจ สร้างองค์ความรู้ เคียงคู่การพัฒนาเพื่อประชาชน